สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องเมนูแมว ก็ กี่แล้วเนาะเจอแมงป่องไปแล้วทำล้างพื้นบ้านเรียบร้อยนะคะ แล้วก็โรยผง กันแมลงไว้เนาะกันมดกันแมลง ไว้ทางประตูเข้าบ้านเนาะ ก็ป้องกันไว้ตัวเล็กตัวน้อยก็ยังดี พอดียาฆ่าแมลงหมดนะคะ นี่ค่ะ เราเตรียมอุปกรณ์นี่ค่ะ เราจะลงตะข่ายหาปลากันนะคะ นี่เลยค่ะ ลงนี่เลยใกล้บ้าน ลงนี่แหละหน้าบ้านนี่เลี้ยวโค้ง เลี้ยวโค้งมาหลังบ้านเรานี่แหละ ใกล้ๆออกหลังบ้านเราไป ไม่ต้องไปไกลอยู่ในเขตบ้าน โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปลงข่ายกันเลยค่ะ ไปกันเลยนะคะ ขออนุญาตไปลงกันนะคะ มาแล้วเตี้ย ยังไม่กล้ามาเหรอ เฮ้ยยิงนะ โอเคค่ะ ลงเสร็จแล้วนะคะ สุดแค่นี้นะคะ สุดตรงลงบอลเราพอดี ตู้บอล <laughs> นะเตี้ย <laughs> เตี้ยไม่ค่ากล้ามา ฮะฮะ มาเปล่า มาเปล่า เตี้ยไม่กล้าว่ายน้ำลึก <laughs> นี่นะคะ เดี๋ยวเราทิ้งไว้สักชั่วโมง ค่อยไปยกดูเนาะ เพื่อจะได้ปลาเล็กปลาน้อยนะคะ ทอดกินกรอบๆปลาเล็กปลาซิวอ้าว ดีทิ้งเอ้ยมีกระจุกแล้วกระตุกกระตุก กระตุกกระตุก อุ้ยมีล้างเบ็ดด้วยเอ้ยล้างไข่ หรือจะติดแล้วนั่นน่ะ ติดแล้วมั้งน่ะ เดี๋ยวเราค่อยลุยดูกันนะคะ ยาวกี่เมตรนะ10 กว่าเมตรได้ไหม เดี๋ยวดิ2 คูณ 30เนาะ2 คูณ 30โอเคค่ะ เดี๋ยวเราทิ้งไว้สักชั่วโมงมาดูกันนะจ๊ะผลงาน จะได้ทอดไปกินเนาะหุงข้าวไปร้อนๆนะคะโอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศรอบบ้านกันนะคะ ไปดูพี่เตียหน่อย <laughs> ทิ้งตะข่ายไว้ก่อน ไงหนูไม่กล้าข้ามมา ฮะ บอกดิผมเตี้ยค่ะผมสั้น หนูไม่กล้าเดินหนูเตี้ย <laughs> ฮะคิดถึงกันนะจี ถึงกันนะจีเพราะน้ำทำให้เราพากจากกันชั่วคราว ขยะต้องเคลียร์ออกไปแล้ว กิ้งกือตามต้นไม้เต็มเลยดู ขึ้นต้นไม้ พี่เหลือมพี่หลามขึ้นไปแล้วแต่เขาอยู่ในน้ำได้นะพวกนี้ ค่ะดงผัก ดงนี่บอลเมื่อวานเราเข้ามาเนาะยกได้เพิ่มขึ้น ขยับนี่คือเบ็ดที่เราไว้หาปลาเนาะ เก็บได้เนาะตัวบอลเราแกะออกแล้วที่ทำฟาร์มเห็ดนะทดลองไม่สำเร็จนะคะไม่สำเร็จ เดี๋ยวลมพัดปลิว มันอยู่ข้างใน โอเคค่ะเดี๋ยวเราค่อยมาชมผลงานนะคะทิ้งตะข่ายไว้นะสักชั่วโมง แล้วค่อยมาไปยกดูนะคะอุ้ยเริ่มมีติดเหมือนกันนะ โอเคค่ะ ค่ะเรามาดูผลงานนะคะ ทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้ว ยกดูตะข่ายสิ โอ้ปลาซิวปลาซิวอ้าวอ้าว โอ้ติดอยู่ติดโอ้ติดอยู่ เดินไปดูตรงนู้นหน่อย ติดดูนะคะติดอยู่ ว้าวว้าว ลงใกล้บ้านหน้าบ้านเรานี่แหละ <laughs> ลงหน้าบ้านเรานี่แหละอู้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 ดิ้นดุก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  เรามาละไข่กัน เราลองกดลงไปหน่อยมันลอยสูงไปหน่อย ก็มีนะคะ หน่อยสิ อันนี้ก็มี <laughs> พอได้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  ดินมันแข็งเราได้อยู่ โอเคค่ะเดี๋ยวเราเกะซิดนี้ก่อนนะคะ ขึ้นก่อน แกะแล้วมาดูกันนะคะ นี่ค่ะผลมันกู้ไปหนึ่งรอบนะคะ กู้ข่ายตะข่ายนะ ปลาซิวอ้าวปลาหมอเล็กๆนะคะทอดกรอบค่ะเดี๋ยวก่อนนะก็กู้อีกสักรอบสองรอบเนาะ เราก็จะทอดไปกินนะคะ ได้แล้วค่ะปลาเนาะ <laughs> ลงตะข่ายก็ได้มื้อนี้หนึ่งมื้อนะคะ ปลาซิวอ้าวปลาหมอตัวน้อยๆนะคะทอดกรอบค่ะคลุกเกลือมื้อนี้ค่ะกับบรรยากาศน้ำท่วมบ้านค่ะ หากินใกล้ๆบ้านนี่นะลงเก็บแล้วค่ะเดี๋ยวจะออกแล้วนะคะ ก็หุงข้าวทอดไข่แล้วก็ทอดปลานะคะ เอาน้ำพริกมาเข้ามาเอาน้ำพริกด้วยน้ำพริกตาแดง โอเคค่ะคลิปนี้ สวัสดีก่อนนะคะเดี๋ยวกลับก่อนนะคะฟ้าเริ่มมืดมาอีกแล้ว จะเดินทางออกแล้วค่ะ เมื่อกี้น้องข้างบ้านก็มาเนาะซักเสื้อผ้าเก็บละพรุ่งนี้วันหยุดมา นัดเจอกันแล้วพรุ่งนี้น้องเขาว่าจะมาเหวี่ยง เบ็ดแถวนี้เนาะ โอเคค่ะ เราเก็บตะข่ายไปแล้ว เดี๋ยวมันพังหมด <laughs> โอเคค่ะ คลิปนี้ ก็ได้อาหารมื้อนี้จ้า สวัสดีค่ะ